สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปังค่ะ
อายค่ะ
วันนี้เรามาทริปกับ Kia Ev5 นะคะ แล้วก็เราจะได้ลอง
ใช่
test drive ครั้งแรกกัน
ใช่ เราจะขับจากเชียงใหม่ไปเชียงราย
เรา
ไปครับ
ส่วนคนขับของเราวันนี้นะคะทุกคนแท้แด
ไว้ สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ พี่ต้นไอมดค่ะ
Welcome to เชียงใหม่
ปังอายจะจะเป็น feeling นั่งหน้ากับ feeling นั่งหลังก่อนเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ตอนนี้เราก็มาแวะคาเฟ่นะคะทุกคนเราก็เลยเดี๋ยวจะให้ดูทุกสีแบบคร่าวๆ ว่าสีไหนเป็นยังไง อันนี้คือคันที่เราขับมาเป็นรุ่น All Wheel Drive นี่ Earth Exclusive
อันเนี้ยจริงๆชื่อเป็นสีเขียวนะ แต่ว่าถ้าตาเรามองมันจะดูเป็นแบบสีฟ้าๆนิดนึง
ใช่ ออกแนวฟ้าๆ แล้วก็ไฟหน้าจะเป็นประมาณนี้นะคะนี่สีดำก็จะออกแนวเท่ๆ โก้ๆ นะคะ
ดันเรียบแต่โก้ คันใหญ่มากเลยนะ
ใช่อะให้ดูไฟท้ายของสีดำพี่อะรู้สึกว่าไฟท้ายอะมันเข้ากับสีดำที่สุด คือพอเป็นสีขาวแล้วมันเห็นดีไซน์ไฟท้ายชัด และอาจจะแล้วแต่คนชอบแต่นี่รู้สึกว่าสีดำดูเท่สุด
อืม ใช่ นี่ต่อมานะคะ จะเป็นสีฟ้าๆค่ะทุกคน อันเนี้ยไอชอบ
คือฟ้าจริง
สวยมาก
คือนี่ส่วนตัวชอบสีเทา คือมองข้างนอกด้านหน้าเหมือนจะคันไม่ใหญ่ แต่พอเข้าไปข้างในแล้วแบบกว้างมาก
นี่ดูนะคะ คันใหญ่มาก แล้วสีภายในแต่ละสีจะแตกต่างกันไปตามสีภายนอกนะ
อ่ะเรามาสอบถามผู้ร่วมทริปของเรากันดีกว่าค่ะ พี่ออฟขับเราเป็นยังไงบ้างคะ
ขับรุ่นตัว long range ครับ ทุกอย่างแบบโอเคหมดเลย แต่พวงมาลัยกับช่วงล่าง ถ้าใครที่เน้นความสบายครับ คันนี้จบเลย แต่ถ้าใครขับเร็วเน้นซิ่ง เข้าโค้งแบบโอ้โห อย่างกับอยู่ในเกม Forza อะไรอย่างเงี้ย จี ที เอ อย่างเงี้ยต้องระมัดระวังสักหน่อย และด้วยความที่ตัวรถเสียงมันเงียบด้วยเนาะ เราเหยียบไป ร้อยยี่สิบ เนี่ยไม่รู้ตัวเลย แล้วถ้าเข้าโค้งขึ้นมาเนี่ยแอบอันตรายหน่อย
ใช่ ตอนเหยียบหนูก็ไม่รู้ตัวเหมือนกัน
ใช่เหรอเท้าเท้าเราไม่มีความรู้สึก อ่า แล้วก็อย่างหนึ่งแอบกินไฟไหมจริงๆแล้วขับขึ้นเขาลงเขาด้วยอาจจะประหยัดได้กว่านี้อีกหน่อยนึงเนาะ
ถ้าให้เลือกพี่อ๊อฟเลือกสีอะไร
โอ้ยสีนู้นเลยสีฟ้าสีฟ้า Frost Blue อันนั้นคือสีที่เห็นแล้วสะดุดตา แต่ถ้าซื้อแล้วขับเองก็สีขาวเหมือนเดิม
อ่ะ
ดูแลง่ายดีนะฮะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
Charge your life ready for the new journey.
คอลเลกชันพิเศษที่พวกเรา EV Girls ร่วมออกแบบกับแบรนด์รักโลกอย่าง Circular
ร่วมสนับสนุนพวกเรา
ร่วมสนับสนุนพวกเราได้นะคะ
ช่วงล่างคันนี้
อืม
คือออกแนวนุ่มรถครอบครัวไม่เหมาะกับซิ่ง
อ่า ใช่
คือซิ่งต้องแบบมีสติมีสมาธิขั้นสุดเลยอะ
เพราะว่าตอนซิ่งอะเรารู้สึกเราว่าแอบแบบโยนโยนนิดนึง
ใช่ แต่ว่าคันเร่งหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ถนัดดีแล้วก็เบาะนั่งสบายมาก คือเมื่อกี้ตอนนั่งก็นั่งสบายพอเป็นคนขับก็รู้สึกว่าเออมันสบายอะ
อืม
แล้วฝั่งคนขับคือมีเบาะนวดให้สามารถเปิดระหว่างที่ขับรถไปได้ด้วย ที่เราขับเป็นรุ่น Earth Exclusive All Wheel Drive นะคะ ก็คือเป็นตัวท็อปสุดของเขาเลย เป็นตัวที่อัตราเร่งแรงที่สุด
พละกำลังเขาอยู่ที่ สามร้อยแปด แรงม้า แล้วก็แรงบิดนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร
ถือว่าแรงใช้ได้
อืม อืม ศูนย์ถึงร้อยคันนี้อยู่ที่ หกจุดหนึ่ง วินาที
ใช่ คือถ้าสมมติว่า จอดอยู่นิ่งๆไฟแดงแล้วจะออกตัวให้แรงอะแรงแต่ถ้าสมมุติว่าขับที่ความเร็วสูงแล้วร้อยแล้วเราจะเร่งแซงอีกอันเนี้ยต้องเหยียบมิดนิดนึงแต่โดยรวมพี่ขับแล้วพี่ก็รู้สึกว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ชอบนะ
อืม เออ
คือเป็นนุ่มที่โอเคขับได้แต่ถ้าใครแบบอยากสายซิ่งสายมุดก็คงไม่ซื้อรถไซส์นี้หรือว่าเป็นรถที่เป็นทรงแบบนี้อยู่แล้วอะคือถ้าขับในเมืองแล้วไม่ใช่เป็นคนที่เปลี่ยนเลนบ่อยๆอะไรเงี้ยเป็นอีกคันหนึ่งที่นั่งสบายมากๆ
อืม ใช่ อืม ใช่
แต่ถ้าต้องมาขึ้นเขาขึ้นดอยอะไรเงี้ยก็คือต้องจับพวงมาลัยให้มั่นถามพี่ต้อมดีกว่า อันนี้ feeling เราอาจจะยังไม่ชัดเจนพี่ต้อมขับแล้วเป็นไงคะตอนแรก
ตัวนี้เป็น all wheel drive เนาะ เป็นตัวที่แรงที่สุดราคาแพงที่สุด แล้วก็ออปชันจัดเต็มมากที่สุด
ค่ะ
ถ้าให้เปรียบเทียบเลยพละกำลังมันจะไล่เลี่ยกับพวก Tesla Model Y รุ่น Rear Wheel Drive ใกล้ๆเคียงกันประมาณนั้น แต่ว่าคันนั้นมันมันเป็น
ค่ะ
หนึ่ง มอเตอร์ที่เป็นขับหลัง แต่เนี่ยมี สอง มอเตอร์ แต่ถ้าสมมติว่าเราไปเทียบกับรุ่น Long Range ของ Tesla เนี่ยพละกำลังอาจจะไม่ได้ขนาดนั้น แต่ความนุ่มแล้วก็อรรถประโยชน์อะไรต่างๆ คันนี้จะดีกว่า
อืม
เฉพาะเรื่องของการเก็บเสียง
อืม
ชอบเรื่องการเก็บเสียง
เก็บเสียงดีจริง
เอาตัวมือถือมีแอปพลิเคชันในการวัดเสียงแล้วเรานั่งอยู่ข้างหลังเนี่ย
ค่ะ
ค่าเฉลี่ยถ้าสมมติเราวิ่งประมาณ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบ นะ อยู่แค่ประมาณ
อืม
หกสิบ ต้นต้นเดซิเบล ถือว่าเป็นระดับดีมากๆเลยนะ อยู่ในระดับเงียบเลย
อืม จริง
อืม
อ่า
เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่เราขับผ่านแล้วเลนฝั่งตรงข้ามรถเยอะมากพี่ต้อมให้พวกเราสังเกตว่าเนี่ยไม่ได้ยินเสียงรถข้างๆเลยก็คือไม่ได้ยินจริงได้ยิน
อืม
จริง
แต่เสียงยางล้อตัวเอง
ขนาดรถบรรทุกผ่านคันใหญ่ๆอะยังไม่ได้แบบรู้สึกแบบรำคาญหูขนาดนั้น
ใช่
ผมรู้สึกว่าหลาย ๆ คันที่ผม test มา คันนี้ก็ถือว่าเป็นคันหนึ่งที่ติดค่อนข้างนุ่ม คือตอนมัน
อืม
bump อะมันดีนะ มันไม่กระแทกก้นเรา
อืม
แต่ว่าเวลาที่มันดีดกลับคืนมา มันดีดค่อนข้างแรงหน่อย แล้วทำให้ถ้าหากใช้ความเร็วสูงๆมันจะทำให้ตัวรถไม่ค่อย stable นะครับ อันนี้อาจจะต้องระมัดระวังกัน
ใช่
อืม
ถ้าให้คำแนะนำจริงๆเหรอ คิดว่าน่าจะทำให้ช็อคอัพตัวนี้ตัวสปริงแข็งขึ้นอีกสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
น่าจะกำลังดี จะได้
ค่ะ
balance ความนุ่มนวลที่ยังคงอยู่ แต่จะเพิ่มความ stable ให้กับตัวรถมากขึ้น แต่โดยรวม overall ถือว่าคันนี้เป็นรถที่อเนกประสงค์ ฟังก์ชันครบจัดเต็ม แล้วก็ให้อะไรมาค่อนข้างเยอะเลย
อืม
จริงค่ะ คืออันเนี้ยพอเป็นรุ่นท็อปมี Head Up Display เพิ่มมาให้เนาะ มีปุ่มที่เรียกว่า Relaxation Seat คือกดทีเดียวปุ๊บเบาะเราอะจะปรับให้อยู่ในท่าที่นอน แต่เฉพาะเบาะคนขับเบาะเดียวนะ
ถ้าใครนึกไม่ออกว่าเป็นประมาณไหนเหมือนแบบที่นอนสระผมเลยอะทุกคนนอนแบบยาวไปเลยตรงขาก็แบบมีรองน่องให้ด้วย
ใช่ ใช่ ส่วนฟังก์ชันการใช้งานต่างๆของคอนโซลอะคือขึ้นมาคันนี้พอคอนโซลเป็นสีเนี้ยแล้วมันสวยมากแล้วก็วัสดุอะไรเงี้ยก็คือดูดี
อืม เออ
อันนี้ย้ำว่าคือเฉพาะรุ่นนี้นะที่เป็นตัวท็อป่สุด
ใช ตำแหน่ง เอ ไอ ได้ พี่ปังได้ไหมอันเนี้ย
ตำแหน่งแอร์อันกลางดีเลยโดนตัวฉ่ำๆแต่ว่าอันริมอ่ะพี่รู้สึกว่าเขาแหงนขึ้นแหงนขึ้นจนแบบเราต้องนั่งใกล้ๆอ่ะถึงจะโดนแอร์อันเนี้ย
อืม อันข้าง อือฮึ อืม
เพราะว่าถ้าเราอยู่ไกลคืออันนี้คือขึ้นหลังคาไปแล้วไม่เจอเราแต่ว่าปุ่มต่างๆคือเยอะไปหมดหน้าจอแอบมีความแบบหายากนิดนึงสมมติจะใช้อะไรสักอย่างอ่ะ
อืม
เราต้องแบบหาแล้วหาอีกว่าเอ้ยอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยแต่ถ้าเจอแล้วก็คือเจอเลยนะ
แต่ไอชอบคอนโซลหน้าเพราะว่ามันมีความทั้งแบบไฮเทคแล้วก็แบบ manual อยู่อะอย่างแบบที่เพิ่มเสียงลดเสียงก็ยังเป็นแบบสไลด์มือขึ้นเนี่ยก็เพิ่มเสียงลดเสียงได้ง่ายๆ
ใช่
ถ้าคนขับคนเดียวก็สบายอยู่
ใช่
แล้วก็คันนี้นะคะเชื่อม Apple CarPlay กับ Android Auto ได้แบบไร้สาย รู้สึกว่าแบบเขาเสถียรดีนะ
อืม
เวลาแบบพี่ต้อมรับโทรศัพท์หรืออะไรเงี้ยไม่ได้ delay อะไรมากมายคันนี้ให้
อืม
Type C มาทั้งหมด สี่ ช่องก็คือข้างหน้า สอง เบาะไอหนึ่งแล้วก็ข้างหลังพี่ปังอีกหนึ่ง
แต่พวงมาลัยคันนี้ขนาดรุ่นท็อปสุดก็ยังเป็นแบบปรับ manual อยู่นะคะทุกคนซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ
อืม ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่พี่อยากพูดคือ พี่ชอบซันรูฟของคันนี้มาก คือมีซันรูฟมาให้ใช่ปะลองเปิดม่าน
อืม อ่า
เพราะว่าม่านอ่ะปิดเร็วมากทุกคน <laughs> เดี๋ยวให้ดู
อ่าเนี่ยเดี๋ยวปิดนะปึ๊บ ดูทุกคนมู
คือปกติอะไรที่เป็นไฟฟ้ามักจะช้าเบาะไฟฟ้าหรือว่าม่านไฟฟ้า
น
แต่อันเนี้ยคือเร็วมาก
อืม ทุกคนส่วนวิธีเปิดม่านปิดม่านอันนี้นะเขาจะเป็นแบบสองกึก ถ้าแบบเราดันสุดอ่ะ คือเขาจะเปิดทั้งม่านแล้วก็สลูปนี่อย่างนี้ อ่าแต่ถ้าดันแบบแค่ครึ่งเดียวจะเป็นแค่เปิดปิดม่าน
คือเหมือนมีสองกึก ถ้ากึกเดียวก็คือแค่ม่าน
อืม
แต่ถ้า
ใช่
กึกแบบลึกสุดก็จะเป็นม่านด้วยสลูปด้วย
ระวังกันด้วยนะคะ เพราะว่าเปิดตอนฝนตกแล้ว
แล้วก็ลำโพงคันนี้ถ้าเป็นตัวท็อปได้ของ Harman Kardon ด้วยนะคะ จริงๆ คือคันที่เรา test อะเขายังไม่ได้ใส่มา แต่ถ้าคันที่เขาจะส่งมอบให้ลูกค้าคือเขาจะใส่ให้แล้ว
อืม อืม
ส่วน feeling การขับขี่นั่งมาตั้งนานแล้ว คือตอนแรกนั่งหน้า ก็รู้สึกว่าโอเคมันนุ่มดี
อืม
พอเริ่มเข้าทางโค้ง เริ่มมีการรู้สึกว่าเอ้ยช่วงล่างมันแอบโยนเหมือนกันนะ แบบมีอาการเวียนหัวนิดนึง
ใช่
แต่ทีเนี้ยพอเปลี่ยนมาเป็นคนขับปุ๊บ รู้สึกว่าเออโยนจริงแหละ แล้วก็เวลาจะปรับโหมดการขับขี่นะคะ มาปรับที่ปุ่มตรงพวงมาลัยตรงกลางก็คือมีทั้งหมด สี่ โหมด คือ Eco Normal Sport แล้วก็ Snow นะคะ ซึ่งเมื่อกี้เราขับแบบ normal ใช่ไหม ตอนจะเร่งแซงอะต้องเหยียบมิดเหมือนกันนะ
อืม
ถึงจะแบบเออแซงแล้วก็หลุดพ้นมาได้ในความเร็วที่มันแบบค่อนข้างสูงแล้วอะวิธีเข้าเกียร์ของคันนี้นะคะทุกคนเขาจะมีก้านที่ สาม อยู่ตรงนี้ เวลาจะเข้าก็คือบิดขึ้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นเกียร์ D แหละ ส่วนก้านไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ด้านขวานะคะ แล้วเวลาเราเปิดเนี่ยไฟเลี้ยวก็จะมีกล้องขึ้นมาให้เราดูด้วยว่าด้านข้างมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็สามารถปรับความหน่วงได้ที่ paddle shift ตรงนี้ มี สาม ระดับ หนึ่ง คือจะแทบไม่หน่วงเลย อ่า เวลาจะลดก็กดข้างนี้นะคะ จะลด ศูนย์ คือไม่หน่วงเลย แล้วก็จะมี หนึ่ง มี สอง มี สาม แล้วก็มี i pedal i pedal ก็คือเหมือน one pedal ที่แบบว่าเขาจะหน่วงให้เยอะที่สุดนั่นแหละ เมื่อกี้ลองใช้แล้ว i pedal ก็จะให้ feel แบบรถยนต์ไฟฟ้าที่สุด รู้สึกว่าถนัดที่สุด
อืม
พวงมาลัยอันเนี้ยคือยังไม่ได้ลองปรับแล้วก็ปรับไม่ได้ รู้สึกว่าพวงมาลัยมีความย้วยนิดนึง เวลาจะเปลี่ยนเลนหรืออะไรเงี้ยอาจจะต้องบิดเยอะหน่อย แล้วก็ถ้าจังหวะโค้งเยอะๆ เวลาเราขึ้นเขาเมื่อกี้มันก็จะมีการแบบว่าต้องจับพวงมาลัยให้มั่นอะเออนิดนึง
อืม
แล้วก็เมื่อกี้ไอลองนั่งหลังแล้วไอ
อืม
feeling ยังไงตอนนั่งหลัง
นั่งสบายมากคือเบาะเขาอะคือตรงที่รองก้นอะไรเงี้ยเขามาถึงแบบประมาณเข่าเลยนะ คือค่อนข้างยาวแล้วก็ไม่ได้ชันจนเกินไป
อืม
เบาะปรับได้สามระดับมั้งไอปรับแบบเอนสุดเลยก็คือนั่งแบบแทบนอนสบาย
อันเนี้ยอีกข้อหนึ่งที่ชอบคือปรับเอนเบาะหลังได้อะ
ใช่ อืมพื้นที่ขาเหลือเยอะมากแล้วก็คือที่พี่ต้อมขับใช่ไหมไอก็รู้สึกว่าโอเคยังนั่งสบายอยู่แต่พอแบบเริ่มใช้ความเร็วเยอะๆแล้วก็โค้งเยอะๆด้านหลังเขาจะมีความแบบโยนโยนนิดนึงอ่ะตัวจะแบบโค้งๆหน่อยๆมีความดึงดังหน่อยๆพี่ต้อมว่าไงคะสำหรับนั่งหลัง
อืม อืม
ชอบไอ้ตัวนี้การเอน
ปรับเบาะใช่ไหมคะ
อืม
ใช่มันทำให้เวลาถ้าสมมติว่าเราอยากจะนอนเอนหลัง
จริง
นั่งทางไกลอย่างเงี้ยแนะนำว่าต้องมีหมอนรองคอสักอันหนึงจะช่วยให้รองศีรษะทำให้นอนได้สบายขึ้น
อืม
โดยรวมนี่ว่าเหมาะกับแบบขับให้คุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายนั่งหลังอะแล้วเราก็ไม่ใช่คนขับเร็วหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริง อืม
จะแบบสบายกันทุกคน คือถ้าใครอยากได้ความแรงอะตัวท็อปแรงฟังก์ชันเยอะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไม่ได้ใช้ฟังก์ชันอะไรมาก
อืม
ไปตัว long range เลย คือวิ่งได้ระยะทางสูงสุดแบบ
ใช่
หกร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร
ส่วนรุ่นตัวท็อปเนี่ยจะอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเลย แบบมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี
จะบอกว่าไงมันไม่ได้ตรงตามนั้นนะคะทุกคนต้องดูอยู่ที่การขับขี่ของเราแล้วก็
อืม
เอ็น อี ดี ซี เป็นมาตรฐานที่มักจะสูงกว่าค่าความเป็นจริงอยู่แล้ว แล้วก็ตอนนี้เราขับมาประมาณจากเชียงใหม่จนถึงเชียงรายแล้วเนาะตอนนี้ระยะทางอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรนะคะทุกคนแล้วก็อัตราการกินไฟอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ กิโลวัตต์อาวต่อร้อยกิโลเมตรถ้าเทียบกับคันอื่นอันเนี้ยก็กินประมาณนึงเหมือนกันและอันนี้ไม่ได้แค่ปังขับคนเดียวพี่ต้อมกับปังสลับกันขับก็ถือว่ามันเฉลี่ยกันแล้วว่าการขับขี่ทั่วไปมันประมาณนี้งั้นเดี๋ยวเราพาไปดูภายนอกภายในกันดีกว่า
อืม อืม อืม
feeling คร่าวๆประมาณนี้อยากดูละเอียดลึกๆช่องพี่ต้อมได้ค่ะ ตอนนี้ก็ยามเย็นแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูภายนอกภายในกันอันนี้เขาจัดรถมาเป็นแบบแคมปิ้งอย่างนี้แล้วเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่าแต่ละคันเขาทำอะไรบ้าง
อืม ระหว่างเดินไปนะคะ ก็จะมาเล่าว่าเขามีทั้งหมด สี่ รุ่นย่อยด้วยกันก็คือ Light Air Earth Long Range Earth Exclusive All Wheel Drive
ถ้าคุณซื้อรุ่นย่อยไหนก็แล้วแต่ข้างนอกจะดูไม่ออกเลยแม้แต่ว่ารุ่นท็อปหลังรถก็ไม่มีเขียนให้ว่าคือรุ่นท็อปเข้ามาข้างในคือทาง Earth Long Range แล้วก็รุ่นท็อป All Wheel Drive เนี่ยเขาจะมีปุ่มตรงนี้ให้แต่รุ่นท็อปสุดก็คือ Exclusive เขาจะมีปุ่ม Relaxation Seat คือกดทีเดียวเบาะจะอยู่ในท่าที่นอนให้เลยแต่เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นรุ่น Long Range ก็เลยไม่มีปุ่มนั้นนะคะแล้วก็ปุ่มปรับเบาะเป็นไฟฟ้าหมดเลยทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็คนขับอ่ะทีนี้มาดูข้างประตูก่อนละกัน
อืม
ข้างประตูคือมี Memory Seat มาให้สองตำแหน่งนี่แล้วก็อันนี้คือมีแค่เบาะอุ่นสามารถกดได้แต่ว่าถ้าเป็นรุ่น Exclusive All Wheel Drive เนี่ยตรงเนี้ยจะเป็นปุ่มเบาะเย็นมาให้แล้วก็ตรงนี้ปุ่มต่างๆปรับกระจกได้อย่างง่ายดายนะคะเป็นแบบว่าเบสิกพื้นฐานมือจับประตูคือเก๋มากเวลาดูอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้เป็น ambient ของเขาไม่ตะโกนมากนะคะและนี่เลยพวงมาลัยคือปุ่มเยอะมากทุกคนปุ่มฝั่งซ้ายอันนี้เอาไว้ควบคุมการขับขี่แบบเวลาเราจะเข้า Adaptive เนาะอันนี้ก็ Keep Lane สามารถกดออกได้ก็คือกดค้างตรงเนี้ยถ้าขึ้นเป็นสีส้มแปลว่าเขาไม่ได้ keep lane ให้ถ้าสีเขียวคือเขาจะ
อืม
keep lane ให้ก็จะมีการดึงพวงมาลัยกลับถ้าใครรู้สึกว่าไม่ชอบให้ดึงก็สามารถปิดได้ตรงนี้เอาไว้เป็นแบบคำสั่งเสียง media ต่างๆอ่าทีนี้มาดูฝั่งตรงกลางกันที่เราชอบมากเลยคือดีไซน์คอนโซลทุกคนมันมีความแบบเหลี่ยมมุมตรงนี้คือเห็นชัดมากแล้วมันสวยมากเวลามองไกลๆแล้วก็วัสดุอ่ะที่หลายคนบอกว่าวัสดุไม่ค่อยดีอ่ะฉันแอบเห็นในกลุ่มมาอันนี้รุ่นท็อปวัสดุค่อนข้างโอเคนะคะทุกคนมาลองสัมผัสคันจริงกันได้ส่วนตรงนี้สามารถ
อืม
touch screen ได้หมดเลยนะคะนี่แค่แตะแบบนี้ก็จะขึ้นมาเลยว่าเราอยากเข้าเมนูไหนก็ถือว่าสะดวกดีแล้วก็การตั้งค่าก็ที่เราบอกว่าแอบดูยากคือเห็นไหมว่าไอคอนเขามันไม่มีสีอ่ะเอออาจจะแบบกดยากนิดนึงเนี่ยแต่ว่าการตั้งค่าต่างๆก็สามารถเข้ามาได้นะคะหน้าจอไม่
อืม อืม
delay นะจากการที่เราลองกดดูเนี่ย
ใช่
การปรับแอร์นะคะสามารถปรับอุณหภูมิตรงนี้ได้ดันลงคือลดอุณหภูมินี่ ถ้าดันขึ้นคือเพิ่มอุณหภูมิ ถ้าอันนี้เป็นแรงลมดันขึ้นคือเปิด ดันลงคือปิด อันนี้คือทิศทางแอร์ที่เราบอกคือปังอะชอบตรงกลาง แต่ปังไม่ชอบตรงนู้น
อืม
คือด้านข้างค่อนข้างแหงน ถ้าเราเอนเบาะไปข้างหลังไกลๆอะนึกออกปะมันจะแอร์ไม่โดนหน้า แอร์จะขึ้นไปหลังคาแทน ตรงนี้เอาไว้ปรับ volume อันนี้สะดวกมาก
อืม
คือดันขึ้นดันลงได้แบบเร็วๆเลย ตรงนี้ช่องชาร์จคือว้าวมาก ทุกคนเห็นตรงนี้ปะ เขามี
อืม
ยู เอส บี Type C ช่องนึงใช่ไหม แต่ว่าข้างบนเป็นไฟสีขาว ถ้าเรากดนี้เป็นไฟสีส้ม คือถ้าเราจะชาร์จแบตเฉยๆอยากให้เลือกอันบน แต่ถ้าเราอยากเชื่อม CarPlay ด้วย เสียบไปด้วยเชื่อม CarPlay ด้วยก็กดเป็นอันล่าง อันนี้คือสะดวกมาก สมมติว่าเราอยู่กับเพื่อนอะไอคนที่เสียบไม่ได้อยากเชื่อม CarPlay อะไรเงี้ย ก็สามารถมากดอันนี้ได้ว่าฉันจะชาร์จแบตเฉยๆ ถึงเสียบรูนี้ไปแล้ว รูนี้ก็ยังมีช่องชาร์จแบตแบบเฉยๆให้เสียบอยู่นะคะ ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นช่องวางแก้วนะคะ ช่องวางแก้วเมื่อกี้เราลองวางก็โอเคอยู่เนาะ นี่
อืม
เอาไว้ล็อก แต่ถ้าคุณแก้วใหญ่มากรู้สึกว่ามันจะวางไม่พอก็ปิดปิดเข้าไปค่ะ นี่ก็ไม่ต้องล็อก อันนี้คือเก๋ไก่นะ สมมุติว่าเราไม่ได้อยากวางแก้ว เราก็วางเป็นโทรศัพท์ได้ตรงเนี้ย ตรงนี้ก็มีปุ่มต่างๆนะคะ เป็นแบบออโต้โฮอะไรอย่างนี้ แล้วก็ต้องการใช้กล้องเป็นตัวช่วยแล้วก็กดกล้องได้ระหว่างขับนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น wireless charger แล้วก็อันนี้คือเบาะจะเป็นแบบนี้นะคะ คือเชื่อมยาวไปเลย พี่รู้สึกว่าเป็นนวมแบบถ้าอยากให้น้องหมาหรืออะไรเงี้ยมานั่งด้วยก็นั่งได้
อืมแล้วตรงเนี้ยเขาสอดเอกสารเข้าไปได้อีกนะ
มันอเนกประสงค์นะ
เออ
แต่ยกขึ้นไม่ได้นะคะ ถ้าสมมติอายปรับเบาะอันนี้จะเลื่อนไปด้วย นี่ว่าเอาไว้ซ่อนเงินช่องนี้ได้
เออเนี่ยเนียนเนียนเห็นปะ
แล้วก็เลื่อนเบาะมาปิด
เออเพราะว่าพอเราชาร์จ wireless ไว้ใช่ปะก็ไม่มีใครเห็นตรงนี้ละเออหรืออะไร
เออที่วางหัวอันเนี้ยพี่ชอบมาก เพราะว่าเมื่อกี้ตอนขากลับมาโรงแรม
อืม
พี่ต้อมเป็นคนขับ แล้วฉันหลับปุ๋ยประมาณชั่วโมงนึงทุกคน คอไม่เคล็ด
เป็นไง สบายมาก
ดีเพราะว่าอันเนี้ยคือเขากว้างแบบกว้างเลยอะเห็นปะมันยังเหลือแบบสองข้างอะเออ อันเนี้ยคือโอเคใช้ได้
เนี่ยเวลาพลิกก็ได้เพราะมีความโค้งมนให้ไง
ใช่ เป็นรถที่แบบใส่ใจความสบายจริงๆ
อ่ะด้านหลังนะคะก็คือพื้นที่ legroom คือแบบอย่างเงี้ย <laughs> หัวคือแบบเหลือเยอะด้วย headroom ประมาณสองกำปั้นนิดๆสูงร้อยหกสิบห้าอันนี้นะคะมีที่พักแขนแล้วก็ที่วางแก้วให้โอเค
ทุกอย่างเป็นนวม อันไหนปรับปรับเอนเบาะให้ดูหน่อย
นี่ปรับตรงนี้นะทุกคนด้านประตูข้างเหมือนแบบเบาะหน้าอะไรเงี้ยนี่ฟึบ
อยากจะนั่งหลังตรงไง อยากจะอยากจะเชิด
<laughs> อ่ะหรือจะอย่างนี้ประมาณนี้ก็ได้อ่าแล้วก็อันนี้คือเอนไปเลย
อันนี้คนทั่วไป อันนี้คนง่วง
อืมอันนี้คือสบาย
นี่พี่ชอบตรงนี้หลังเบาะสามารถแขวนกระเป๋าได้นะคะ คือกิมมิกอะไม่ได้ทำมาให้มันเสียเปล่า
จริง ตรงนี้อันนี้โหนได้นะคะ
นี่คือเล็กๆน้อยๆเขาเก็บ detail หมดเลย ตรงนู้นก็มีนะคะ ตุ่มเอาไว้แบบแขวนแกง
นี่ แล้วก็ช่องแอร์ของด้านหลังจะอยู่ที่เสาประตูนะทุกคนไม่ได้อยู่ตรงกลางเพราะว่าตรงกลางจะเป็นลิ้นชักแบบนี้แต่อันนี้เป็นตัว
ใช่
long range ไม่ได้มีแบบช่องเก็บอุณหภูมิอะไรจะเป็นช่องเก็บของเฉย
แต่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบโล่งๆนะเนี่ยเห็นข้างหน้าเลย
ๆอืม ใดๆคือฟินนั่งข้างหลังสบายอยู่แต่ถ้าขับเร็วๆอาจจะตัวโยกนิดนึงอ่ะ
ก่อนที่เราจะไปตัวท็อปเดี๋ยวพามาดูอันนี้ก่อนเป็นอีกกิมมิคของเกียร์เลยคือปกติถ้าคันไหนจะใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าจะต้องเสียบปลั๊กใช่ปะแต่อันนี้เขามีปลั๊กมาให้เลยแบบสามารถเสียบปลั๊กสามตาได้อยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนเสียบปลั๊กแบบนี้ได้เลย แล้วก็ต่อออกมาใช้ไฟได้ฉ่ำๆอันนี้เขาต่อเป็นปลั๊กสามตาอยู่นะคะ แล้วก็ต่อโปรเจคเตอร์แล้วก็ยิงมานี่ อันนี้คือเครื่องโปรเจคเตอร์นะคะ ยิงมาจริงๆเขาเสียบชาร์จโทรศัพท์ไว้ด้วยเครื่องหนึ่งอันนี้ของใครไม่รู้ถ้าหายไปไม่ใช่หนูนะคะ อ่าส่วนคันนี้เขาก็จัดไว้แบบนี้เหมือนกันทุกคน คันนี้เป็นตัวท็อปแล้วอ่ะมาดูว่าอันนี้ทำอะไรได้บ้าง สมมติว่าถ้าเราไม่เสียบใช้แบบนั้น อันนี้เขาต่อปลั๊กออกไปเป็นปลั๊กสามตานี้นะคะ นี่ เฮ้ย อันนี้เสียบกับอะไรอะปลั๊กสีดำนี่คืออะไร อืม เสียบไฟ จริงปะเนี่ย
มันมันเยอะมากเลยนะทุกคนพอดูขนาดเต็นท์ดิ
จริงปะเนี่ย ถามใครได้บ้าง โทษนะคะ ปลั๊กที่เป็นสีดำแล้วที่ลากมาถึงตรงนี้คือเสียบเปิดอะไรอะคะ
ไฟนี่ครับ
อ๋อ ทั้งเต็นท์เลยเหรอคะ
ไฟเต็นท์ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ my god <laughs> คือกลับไปดูกำลังไฟก่อน ว่าปล่อยกำลังไฟเท่าไหร่ถึงปล่อยได้ขนาดนี้ ทุกคนปล่อยไฟ สองร้อยห้าสิบ โวลต์ สิบหก แอมป์ เมื่อกี้โปรเจคเตอร์ MacBook ชาร์จโทรศัพท์ก็ยังว่าอันนี้คือเสียบไฟทั้งเต็นท์แม่เจ้า จริงๆ ตรงเนี้ยถ้าสมมติไม่มีผ้าวางอยู่อะสามารถตั้งตัวเนี้ยขึ้นมาแล้วเราก็พับเบาะนั่งกินข้าวได้ เออ ทีนี้ไปดูสิ่งที่แตกต่างของตัว Exclusive All Wheel Drive กัน อันนี้สิ่งที่ได้เพิ่มมาของตัวนี้นะคะ ก็คือที่วางกินข้าวลูกๆ สามารถนั่งกินข้าวได้น่ารักอะ่ะนี่และอันนี้คือตู้เย็นที่บอกนะคะ
อ่า
ทุกคนเป็นเขาเรียกว่าช่องเก็บอุณหภูมิดีกว่า
อืม
คือถ้าสมมติว่าน้ำเย็นอยู่แล้ว หรือน้ำอุ่นอยู่แล้ว อันนี้จะรักษาอุณหภูมิไว้ให้ได้
เออใช่อยู่ที่ห้าถึงห้าสิบห้าองศา
ใช่ สามารถเปิดปิดแบบนี้ได้ แล้วก็ตั้งไว้ว่าจะอุ่นหรือเอาเย็นนะคะ
อืมใช่
แนะนำว่าถ้าอยากให้เย็นก็เอาน้ำแข็งมาแช่ในนี้ก็ได้ เขาเป็น feel แบบเหมือนกระติกอะไรอย่างเงี้ย นี่ นี่นะคะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นก็คือจะมีแค่นี้ นี่จืดๆ แต่อันนี้คือมีตรงนี้มาเพิ่ม แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มนวดที่ของแบบกดทีเดียวปุ๊บนวดได้เลย
อืม
ถ้าสมมุติว่ากด relaxation seat เนี้ยปุ่มจะปรับเบาะนอน
อืม ปรับแบบนอนแบบสระผมอ่ะ
ใช่ ทีนี้เราจะขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่า สนุกดีมากๆ ด้วยการขับจากเชียงใหม่มาเชียงราย
อืม
อันนี้คือการมาเชียงรายครั้งแรกของพวกเราเนาะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้ใครกำลังตัดสินใจอยู่หรือใครจองแล้วกำลังรอรับรถก็น่าจะได้
ใช่
test drive กันเร็วๆนี้ค่ะ
ใช่ก็ลองไปดูสเปคเต็มๆกันได้ในเว็บของเขานะคะ มีตั้งแต่ราคาตัวเริ่มต้นก็คือ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นต่อไปนะคะ เป็นรุ่น Air อ่ะก็จะเพิ่มอีกแสนหนึ่ง
อืมเป็น
ก็คือหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ใช่ ส่วนรุ่นสามเพิ่มมา สองแสนเป็น
อืม
หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ใช่ แล้วก็รุ่นสุดท้ายตัวท็อปสุดเลยก็จะเป็น หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
คือถามหลายๆคนเมื่อกี้แอบคุยกับพี่ๆว่า
อืม
งบเท่านี้ซื้อไหมหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันคุ้มนะ
เออ
ถ้าตัวท็อปสุดยิ่งคุ้มเพราะรู้สึกว่าฟังก์ชันที่ได้มามันครบ แล้วก็interior วัสดุอะไรอย่างเงี้ยก็คือใกล้เคียงกัน คือจะมีแค่สีภายในที่เป็นแบบว่า
แตกต่าง
ใช่ ถ้าตัว Long Range กับตัว Exclusive อะจะมีให้เลือกทั้งสองสีเหมือนกัน แต่ว่าถ้าตัวรุ่นเริ่มต้นสองอันอะจะมีแค่สีเดียวเลือกไม่ได้
อืม ใช่ ก็คือใครชอบแบบไหนก็คือไปเลือกแบบนั้นเลย แต่ไอบอกเลยว่าคันเนี้ยเหมาะกับสายครอบครัวเนอะเจสายซิ่งอาจจะไม่ได้แบบว้าวขนาดนั้นถ้ามาลองคันนี้
ใช่ ใช่ คือเมื่อกี้ตอนที่เราผ่านทางที่มันเป็นแบบหินทางลูกรังอะไรอย่างเงี้ยแต่ขับตรง
อืม
คือรถทำได้ดีมาก ช่วงล่างดีมาก เก็บเสียงดีมาก
อืม
คือทุกอย่างแบบนั่งสบายสุดๆแต่ทางที่มันยากคือทางที่ต้องแบบเลี้ยวโค้งเยอะๆ
ใช่
ซึ่ง
อืม
ชีวิตประจำวันไม่มีใครขับทางเลี้ยวโค้งเยอะขนาดนั้นอยู่แล้ว นอกจากคุณจะเป็นแบบสายแคมปิ้งหรือบ้านอยู่บนดอยอะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ไอว่าคันนี้เป็นรถที่แบบอเนกประสงค์มากๆถ้าคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องใช้เวลา เยอะๆอยู่กับในรถอย่างเช่นแบบไปส่งลูกป้อนข้าวลูกในรถลูกต้องทำการบ้านต้องอะไรอย่างเงี้ยคือคันนี้เหมาะ
อืม อันนี้ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่คันใหญ่ราคาดีแล้วก็ดีไซน์สวยหลายคนกรี๊ดกันมากตอนเปิดตัว
อืมไปครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะนี่ให้ดูสีขาวไอายเขาชอบสีขาวนะ
อืมแต่ชอบสีเทามากกว่า
เหมือนกันเลย